วันนี้ต้องจะ วีเดินกับมุตตา
เออจะมาทายอะไร
แต่ หายท้องไทย
ธงชาติเหรอครับโอเค
ให้แค่
เต็มเลยดูดิว่าออโต้จะทำได้เท่าไหร่ไปยืนดีๆ
ที่จะเป็นด้วย
เดี๋ยวจะทายแล้วนะ
ครับ
อันนี้
สเปน
เก่งมาก
ตก
อันนี้
เบลเยียม
เบลเยียม นี่อะไร
อาร์เจนตินาด้วย
เจนตินาอ่ะ
ญี่ปุ่น
โอ้ญี่ปุ่นอ่ะ
ไทยแลนด์ เยอรมัน
โอเค
อินเดีย
เออ
ออสเตรเลีย
ไหนอะไรนี่อะไร
ออสเตรเลีย
โอเค อันนี้
ไม่รู้กันเลย
เออะไร
เอ
เออะไร เอกวาอะไร
เอกาดา
เออ
กัมพูชา
โอเคอ่ะ
อิตาลี
เอออันนี้
เวียดนาม
เวียดนามช้าๆสิลูกอันนี้
อังกฤษ
เออ
บรูไน
อืม
แคนาดา
อืม
บูตาน
กาตาร์
กาตาร์ ฟิลิปปินส์
เออ
สิงคโปร์
อืม นี่อะไร
เม็กซิโก
เออ
ฮอลแลนด์
เออ อันนี้เหมือนฮอลแลนด์เลยอะไรเนี่ย
ประเทศอะไรเนี่ย
รัฐอะไร
รัสเซีย
เออรัสเซีย
สวีเดน
โอเค
บราซิล
โอ้เก่งเว้ย
มาเลเซีย
อืม อันนี้
เมียนมา
โอเค
เกาหลีใต้
อืมนี่
ยูเครน
ยูเครน
อเมริกา
โอเค
อะไรประเทศอะไรเนี่ย
นออะไร
นอร์เวย์
เออ
อะไรประเทศอะไรเนี่ย
โปอะไร
โปรตุเกส
เออ <laughs> นี่อะไร
ประเทศอะไรเนี่ย
คิดดีๆ
ประเทศอะไรเนี่ย
ปลาอะไร
โปรตุเกส
ไม่ใช่ปลาละไกว
ปารากวัย
อ้าว
ฝรั่งเศส
เออ
อินโดนีเซีย
โอเค นี่อะไร
อะไรประเทศอะไรเนี่ย
อะไร ฮะ
อิตาลี
ไม่ใช่กรีซหรือเปล่า
จี๊ด
เออโอเค
จี๊ดขึ้นจี๊ด
บ๊ายบาย
ไป
เออกด
เทตัวท้ายบ้าง
อ่า